สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับวันนี้ก็มาโผล่กันหน้าโปเกเด็กนะซึ่งวันนี้ครับผมจะพาทุกคนนะครับ มาแนะนำนะครับในส่วนของโปเกมอนนะครับ แบบปกติแล้วกันแบบ โปเกมอนธรรมดานะครับที่ไม่ใช่ร่าง Legendary หรือโปเกมอนเทพเนาะก็คือมีน้องๆถามเข้ามานะครับก็อยากจะให้แนะนำในส่วนของโปเกมอนแบบตัวธรรมดานะครับที่เราสามารถที่จะหาจับได้นะครับสุ่มกาชาได้อะไรประมาณนี้เนาะว่ามีตัวไหนน่าเล่นบ้างนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาไล่เรียงนะครับเป็นธาตุไปได้ไหมนะครับผมก็อย่าเริ่มจากธาตุบินเลยแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวนะครับจะมีตัวไหนบ้างที่น่าเล่นนะเอาสัก10อันดับแล้วกันนะก็มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับ ที่ติดตามเกมนี้อยู่นะครับอยากดูคลิปอื่นของเกมนี้นะครับสามารถดูได้ที่ playlist นะที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับก็ ไปฝากกดติดตามและดูกันแล้วกันนะฮะสำหรับเกมนี้สนุกมากๆนะ โอเค คือ10ตัวเนี่ยผมพูดถึง10ตัวแล้วกัน10ตัวที่นะครับ ไม่ได้ผมจะไม่ได้เรียงลำดับนะผมจะบอกว่าเอ้ยมันน่าเล่นนะแล้วมันหาจับได้ง่ายนะครับอ่ะโอเคนะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่เราสามารถที่จะเล่นได้นะ ก็ไม่พ้นตัวนี้ครับลิซาดอนครับง่ายๆเลยนะครับลิซาดอนเป็นโปเกมอนตัวแรกนะครับที่ทุกคนสมัคร ID แล้วจะต้องมีเล่นนะครับเพราะว่ามันจะให้ตัวคงเงะมาก่อนใช่ไหม ซึ่งในส่วนของลิซาดอนเนี่ยนะครับ skill damage ของมันเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับ ท่าที่ใช้งานได้บ่อยที่สุดจะเป็นท่านี้นะครับเป็นท่า Wing นะมันจะโฉบขึ้นฟ้านะครับตีกลุ่มนะ ก็เป็นท่าที่ค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับช่วงแรกๆนะ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยมันจะ down มานิดนึงนะครับแต่นะครับมันจะกลับมาเก่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเองเนี่ย นะครับมีในส่วนของ การวิวัฒนาการร่างนะครับมีทั้งโปเกมอนร่าง X และก็ร่าง Y นะครับเรามาดูโปเกมอนนะครับในส่วนของ ร่าง X กันก่อนแล้วกันนะมีไหมร่าง X นะครับ ไม่มีนะครับพอมันเป็นธาตุบินปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นร่าง Y อย่างเดียวนะครับ ร่างนี้ก็ถือว่าถามว่าดีไหมก็ ดีระดับหนึ่งนะดีระดับหนึ่งมันจะเป็นบินไฟนะ อันนี้ผมพูดไปในส่วนของตัวเดียวกันนะมันคือลิซาดอนเหมือนกันนะตัวนี้ถามว่าน่าเล่นไหมก็น่าเล่นนะครับเพราะว่า skill โจมตีนะครับก็จะมี ultimate ที่แรงกว่าเดิมนะครับ Flare Blitz นะครับ ที่160เลยนะครับแล้วก็จะมีพวก skill Wing Attack นะครับที่แรงขึ้นนั่นเองนะแล้วก็มี Dark Eden ที่เป็นโจมตีธาตุไฟแรงขึ้นถึง 75% นะครับผม75 หน่วยนะแรงกว่าเดิมเยอะนะครับตัวนี้นะอ่ะสำหรับตัวแรกก็ผ่านไปนะครับที่สามารถเล่นได้เนาะ เรามาดูตัวที่2นะครับที่สามารถเล่นได้กันนะ ตัวที่2เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลูเกียนะครับแน่นอนลูเกียนะครับยังไงก็ติด list อยู่แล้วนะครับในทีมโปเกมอนบินนะครับทำไมผมถึงดึงลูเกียมาอีกนะซึ่งทุกคนลูเกียมันเป็นโปเกมอน legendary นี่ครับคือลูเกียครับคือข้อพิเศษของมันอย่างนึงคือมันมีจับไงมันมีจับในด่านจับเนาะผมก็เลยตีว่าเป็นโปเกมอนแบบที่มันหาได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นลูเกียก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นะครับน่าสนใจนะครับในการเล่นนะครับ ธาตุบินนะลูเกียเลยนะครับแล้วประเด็นคือ skill ของมันเนี่ยจะค่อนข้างแรงนะครับ มันจะมี skill นะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับเพิ่มพลังป้องกันนะครับแล้วก็มี skill เพิ่มเลือดนะครับทำให้ตัวเองโจมตีได้ก่อนชาวบ้านเขานะครับแล้วก็มี skill โจมตีธาตุบินที่มีโอกาสติด critical สูงนะครับแล้วก็มี ultimate เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับเป็น ultimate ที่ตีกลุ่มด้วยนะครับทำให้ติด critical ตีแรงมากๆนะสำหรับท่าไม้ตายของลูเกียนะคือเอาอยู่เลยนะครับตัวเดียวนะฮะคือไม่ต้องมีเพื่อนก็ได้นะครับตัวเดียวเลยนะครับมันมี buff ในตัวด้วยนะมี buff เพิ่มเลือด buff เพิ่ม speed เพิ่มความเร็ว buff เพิ่มเลือดอะไรต่างๆนานาโจมตีก่อนด้วยนะครับก็ถือว่า เป็นโปเกมอนบินอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างนะครับดีเลยนะครับหาจับได้ง่ายด้วยนะครับผมตีมันเป็นโปเกมอนธรรมดาแล้วกันผมไม่ได้ตีเป็นโปเกมอนเทพนะเพราะมันหาง่ายมากๆนะฮะและอีกอย่างนึงคือมันมีร่าง master ด้วยไงประเด็นอะนะครับ ซึ่งเก่งกว่าเดิมมากๆเลยนะฮะมีร่าง master ด้วยนะ อ่ะโอเคนะครับเราไปดูในส่วนของตัวถัดไปนะครับที่หาได้ง่ายๆนะก็เป็น e v e l t a l นะครับ e v e l t a l เนี่ยทำไมผมถึงมองว่ามันเป็น โปเกมอนแบบปกติคือจริงๆมันเป็นโปเกมอนในตำนานแหละแต่มันเป็นโปเกมอนที่หาได้ง่ายก็คือมันจับได้นั่นเองนะ มันหาจับได้นะครับจากด่านจับนะครับผมแล้ว skill ของมันเนี่ยนะฮะค่อนข้างดีนะครับ มันมี skill เนี่ยอย่างเช่น Dragon Rush นะครับก็จะเป็น skill นะครับที่นะครับโจมตีศัตรูติดแน่นอนนะครับแล้วก็ skill นี้นะครับเป็น Oblivion Wing นะครับ skill นี้ก็จะเป็น skill ดูดเลือดนะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับก็เป็น skill ที่ทำให้ศัตรูมึนงงนะครับและ ultimate ของมันเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะ ร่างนี้ก็ถือว่าเถื่อนมากๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันมีร่าง master ด้วยนะครับแล้วก็มีร่าง Resonance ด้วยนะ จัดกันไปหนักๆนะครับลูเกียลืมบอกไปลูเกียก็มี Resonance เด้อนะครับผม โปเกมอนตัวถัดไปนะครับตัวที่4นะครับที่อยากจะให้เอามาใช้กันนะครับเป็นตัวที่หาได้ง่ายนะครับและหาจับได้นะครับก็จะเป็นโปเกมอนนี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับเป็นพวกป๊อปโปพีเจียนพีเจียสนะครับผมประเด็นคือตัวนี้ครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่มีความเร็วค่อนข้างจัดนะครับแล้วก็มี skill damage ค่อนข้างแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าโจมตียูเทิร์นนะครับเป็นโปเกมอนธาตุบินแต่โจมตีเป็นธาตุแมลงได้นะแล้วก็ความเสียหายติด critical 200% นะครับ แล้วก็มี Steel Wing นะฮะ ก็จะทำการตีติด cri นะครับสังเกตได้เลยนะครับไอตัว PGS เนี่ยนะครับ จะตีติด crit ส่วนใหญ่ทุกท่าเลยนะ แล้วก็มี skill ธาตุเหล็กเห็นไหมฮะ แล้วก็มี skill ธาตุบินของมันเองนะครับ Air Slash นะครับ รวมถึง ultimate ค่อนข้างเถื่อนนะฮะ ultimate นะครับ มันตีแล้วมันจะทำให้เราเพิ่ม speed 10%นะครับผม กับฝ่ายเรา2รอบนะ ง่ายๆเลยพอเราใช้ท่าเฮอริเคนเนี่ย ตีติดศัตรูแล้วใช่ไหมครับ โปเกมอนฝ่ายเราทั้งหมดก็จะ speed เร็วขึ้นอีกนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น buff ให้เพื่อนอีกต่างหากนะครับ แล้วประเด็นคือมันมีร่าง Mega ด้วยนะ นะครับ เถื่อนกว่าเดิมเนาะ อ่ะ 5 ตัวแล้วนะ ต่อมานะครับเอ้ย5ตัวใช่ไหมมีลิซาดอนนะครับ มีลิซาดอนลูเกียนะครับอีเวลทอลนะฮะ อ๋อ แล้วก็ตัวที่ 4 เมื่อกี้พีเจียสเนาะ ต่อมานะครับ ตัวที่ 5 นะ ตัวที่ 5 ให้ใครดีนะครับ ตัวที่ 5 ผมให้ตัวนี้นะ ไคริวนะครับผม ไคริวไคริวนะครับ ไคริวเนี่ยเป็นโปเกมอนที่หาจับได้นะ เป็นโปเกมอนที่หาจับได้จริงๆนะครับ ตามด่านจับด้วยนะครับ skill ของไคริวเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งหมัดสายฟ้านะครับทำให้ศัตรูติดอัมพาตนะครับ แล้วก็ท่าโจมตีมังกรก็คือแบบว่าไม่ใช่โจมตีมังกรเนี่ยมันจะเป็นท่าที่เอาไว้เพิ่มพลังนะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ เพิ่มขึ้น 40 และ 35%นะ แล้วก็มี skill ท่ามังกรแล้วก็มี ultimate ที่ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วคนนี้ตัวไคริวเองสามารถจะทำลาย skill ได้นะครับ มันจะกลายเป็นโปเกมอนนะครับธาตุ buff มังกรโดยสิ้นเชิงเลยนะฮะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่หาจับได้ง่ายนะครับ แล้วน่าเล่นมากๆสำหรับโปเกมอนธาตุบินนะ ต่อมานะครับโปเกมอนตัวถัดไปตัวที่ 6 นะฮะ ก็จะเป็นตัวไฟแอโร่นะครับ ตัวไฟแอโร่เนี่ยหาจับได้จากด่านปกตินะ ก็จับตั้งแต่ตัวนกตัวเล็กๆเนี่ยฮะ แล้วก็กลายเป็นไฟแอโร่ตัวใหญ่เนาะ ซึ่งไฟแอโร่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโปเกมอนธาตุไฟกับธาตุบินผสมกันเนาะ ในส่วนของไฟแอโร่เนี่ยครับเขาจะมีในส่วนของตัว Passive Skill นะก็คือ Gale Wing นะเขาบอกว่าเมื่อโปเกมอนนะครับตัวใดตัวหนึ่งปล่อย skill ธาตุบินเนี่ยนะครับ ในส่วนของตัวไฟแอโร่เนี่ยจะได้รับความโกรธ 15%นะ แล้วก็ speed 15%นะครับผม ซึ่งเข้าตัวมันเองนะ ถือว่าดีมากๆ แล้วก็มี skill โจมตีที่เป็นธาตุเหล็กนะ Steel Wing นะฮะ โจมตีแล้วนะครับ ก็แรงมากๆนะครับ แรงมากๆเลยนะครับ 70 หน่วยนะ แล้วก็มี Flame Charge นะครับที่เป็น skill damage ธาตุไฟนะฮะ แล้วก็มี Razor Wind เป็นโจมตีแบบปกตินะ แล้วก็มี ultimate นะครับ เป็น Brave Bird นะครับผมแต่ว่า Brave Bird ของมันเนี่ย โจมตีแรงก็จริงแต่ว่ามันจะมีพลังสะท้อนกลับเข้าตัวเองนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ skill 3 อันที่ใช้โจมตีศัตรูเนี่ยจะค่อนข้างแรงเลย 70 70 70 ทั้งนั้น 80 อย่างเงี้ย ultimate ถึง 160 อย่างเงี้ยค่อนข้างเถื่อนเลยทีเดียวนะสำหรับ Talonflame หรือ Fiero นะ ก็ไปหาเล่นกันได้เลยนะครับตัวนี้นะ ต่อมาตัวที่ 7 นะครับ ตัวนี้เลยครับจิลทาริสนะครับผมเป็นโปเกมอนมังกรบินนะตัวนี้นะครับก็มันไม่ได้มีให้จับนะแต่ว่าทุกครั้งที่เราสุ่มกาชามันออกบ่อยมากไอ้ตัวเนี้ยนะครับซึ่งทุกคนมีแน่นอนแล้วครับแล้วมันก็จะมีแจกเป็นรายเดือนนะครับเป็นโปเกมอนแจกรายเดือนนะครับก็สามารถหาได้ง่ายนะตัวนี้ซึ่งตัวเนี้ยนะครับมันมี skill นะครับโจมตีธาตุบินนะที่แรงมากๆนะครับถึง70นะแล้วก็จะมี skill เปิด buff เป็น Dragon Dance นะ Dragon Dance ทำอะไรได้บ้างนะครับทุกๆคนถ้าเกิดว่าเล่นเกมโปเกมอนจะรู้เลยว่า skill Dragon Dance เนี่ยจะเป็นธาตุ buff หมู่นะครับของตัว โปเกมอนธาตุมังกรนะซึ่งมันจะเพิ่มนะพลังโจมตีนะครับ speed 30% ให้กับตัวเอง3รอบนะแล้วก็ skill Dragon Pulse นะครับผมก็เป็น skill โจมตีธาตุมังกรซึ่งค่อนแรงมากเลยนะ75นะแล้วก็ ultimate ของมันเนี่ยเป็น Sky Attack นะครับ140เลยนะฮะค่อนข้างเถื่อนเลยนะตัวนี้นะครับ ก็ไปหาเล่นกันได้นะสำหรับตัวนี้นะครับผม ต่อมานะครับตัวที่8นะครับตัวที่8เนี่ยนะครับผมมองเป็นตัวนี้นะที่น่าเล่นนะครับ นี่ตัวนี้นะครับตัวที่8นะครับก็จะเป็นโครแบทนะครับผมตัวนี้เลยนะโครแบทเนี่ยนะครับเป็นโปเกมอนที่นะครับหาได้ง่ายมากนะครับผม นะครับมีทั้งจับมีทั้งสุ่มนะครับผม แล้วก็ประเด็นคือนะครับมันมี passive skill พิเศษด้วยนะก็คือInfiltrator นะครับก็จะเป็นการเพิ่มนะครับพลังป้องกันกายภาพนะครับ เขาบอกว่าเมื่อโครแบทโจมตีนะครับจะเพิ่ม 20% นะครับพลังป้องกันนะครับของศัตรูทั้งหมดนะครับขอบเขตหมู่นะฮะแล้วก็นะครับ Cross Poison นะครับ Cross Poison เนี่ยจะเป็นท่าโจมตีธาตุพิษนะแล้วก็ เขาบอกว่าโจมตีนะครับข้ามพลังป้องกันเนี่ยนะ แล้วก็พลังโจมตีเขาเนี่ยอยู่ที่70นะครับผมสังเกตได้เลยนะก็มี Wing Attack ด้วยนะครับโจมตีที่70เหมือนกันนะแล้วก็มี Confusion Ray นะครับโจมตีที่45นะ แล้วก็มี Ultimate นะครับเป็น Air Slash นะครับโจมตีอยู่ที่120ซึ่งค่อนข้างแรงนะ อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆนะครับต่อมานะครับเราไปดูนะครับตัวที่9กันนะฮะ เนี่ยครับผมให้เป็น Thunder แล้วกันนะตัวที่9เนาะเพราะว่าอะไร Thunder มันเป็นโปเกมอนในตำนานก็จริงแต่ว่าตัวนี้มันหาจับได้จากด่านจับนะครับผมซึ่งนะครับตัวนี้นะครับ skill ดั้งเดิมของมันเนี่ยนะครับมันก็จะมีพวกท่า Thunder นะครับโจมตีศัตรูติดอัมพาตนะครับแต่ว่าพลังโจมตีมันอยู่ที่ขอบเขต50นะแล้วก็มี buff เพิ่มความเร็วนะให้ตัวเอง3รอบ 50% เลยนะแล้วก็มี buff โจมตีธาตุบินนะครับอีก55แล้วก็มี ultimate นะครับเป็นMagnetic Gun นะครับอีก105แต่ว่าประเด็นคือนะครับตัวแซปดอสหรือตัว Thunder เนี่ยมันมีการทำลาย skill ซึ่งพอมันทำลาย skill ปุ๊บเนี่ยมันจะมีการเปิด buff ของธาตุไฟฟ้าด้วยนะครับซึ่งมันจะมีพลังโจมตีท่าปกติอื่นๆที่แรงขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยน skill ที่แรงขึ้นด้วยนะพลังเนี่ยมันจะไม่ใช่50แล้วมันจะมี70 80 90ด้วยนะครับ แล้วก็มี ultimate ที่ค่อนข้างแรงเป็นระดับ100ด้วยนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวฟรีนะครับหาจับได้ง่ายนะครับอัปเกรดตัวเองได้ด้วยนะ อ่ะโอเคก็ไปลองทำกันดูนะอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำนะครับตัวสุดท้ายเลยแล้วกันตัวที่10นะก็เป็นตัวนี้แล้วกันเป็นฟรีเซอร์นะครับฟรีเซอร์นะครับหาจับได้แล้วก็นะครับ เวลาเราเล่น กดหมวดท้าทายยิมเนาะเราสามารถที่จะได้เศษชิปมันมา พอเราสะสมปุ๊บเนี่ยเราก็จะแลกมันได้นะ มันเป็นโปเกมอนในตำนานก็จริง แต่มันหาได้ง่ายมากนะครับผม ตัวนี้นะฟรีเซอร์นะครับ ก็ไปหาเล่นกันได้นะ skill ของฟรีเซอร์หลักๆนะครับ ก็จะเป็น skill ที่ธาตุน้ำแข็งหมดเลยนะ ทำให้ศัตรูติดแช่แข็งนะครับ โจมตี คือมันจะโจมตีไม่ค่อยแรงนะครับพลัง 40 ก็จริง แต่ว่ามันติดแช่แข็งง่ายนะครับ แล้วก็มี skill เพิ่มพลังป้องกันนะครับ แล้วก็มี skill ธาตุบินนะครับที่ค่อนข้างแรงอยู่นะ 65 นะ แล้วก็มี ultimate ที่แรงมากๆครับ เป็นเชียร์โค้ดนะครับ โจมตีอยู่ที่ 350 เลยนะ แรงเป็น ultimate ที่แรงที่สุดในเกมนะครับ แต่ว่าตีไม่ค่อยโดนนะ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยสามารถทำลาย skill ได้นะ พอมันทำลาย skill ปุ๊บเนี่ยนะฮะ มันจะมี damage นะครับ มีอะไรที่แรงขึ้นกว่าเดิมนะ โอเคครับ นี่ก็จะเป็น 10 ตัวที่ผมแนะนำนะ ก็เป็น 10 ตัวนะครับ มีรวม Legendary โปเกมอนในตำนานประมาณ 3-4 ตัวนะ แล้วก็แต่ว่ามันผมจะมองว่ามันเป็นตัวธรรมดาเลย เพราะว่ามันหาจับได้ง่ายมากๆนะครับ เล่นรวมกับโปเกมอนปกตินี่คือแบบโคตรเถื่อนเลยนะฮะ อ่ะโอเคก็สามารถหาได้ง่ายๆนะครับสำหรับสายฟรีเรานะครับโปเกมอนชุดเนี้ยนะครับเป็นโปเกมอนที่ผมแนะนำแล้วกันนะ แล้วก็ผมจะพาทุกคนไปดูอีกจุดหนึ่งนะ ไอเรื่องทำลาย skill นะเดี๋ยวให้ดูนะไอเรื่องทำลาย skill เนี่ยผมจะให้ดูนะครับนี่ครับมันจะมีตัว C เนี่ยอันนี้คือโปเกมอนที่นะครับสามารถที่จะทำลาย skill ได้ก็มีโปเกมอนหลายตัวเลยนะครับเนี่ย ที่ผมบอกนะ skill เนี่ยมันถูกเปลี่ยนไปนะครับมันจะแรงขึ้นนะมันจะแรงขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะเนี่ยทำลาย skill ได้ตั้งหลายตัวเห็นไหมฮะดูดินะครับผม ก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับในส่วนของการแนะนำนะฮะ การแนะนำโปเกมอนนะครับธาตุบินนะสายธาตุบินนะครับที่เป็นโปเกมอนแบบธรรมดาเลยนะครับหาจับได้นะ เราจะไม่พูดถึงโปเกมอนระดับเทพที่เป็นแบบ Resonance อะไรพวกนี้ไม่เอานะ เป็นโปเกมอนที่เราสามารถหาได้อย่างพวกยักษ์เนี่ยนะครับถามว่าเก่งไหมเก่งแต่ว่า ไม่เอาครับมันหายากมันสุ่มกาชามันต้องเตรียมของเยอะนะเลโคซงเลโคซ่าเนี่ยหายากนะครับ เอาเป็นโปเกมอนแบบธรรมดาหาได้ง่ายๆแล้วกันนะก็แนะนำไปแล้วนะครับว่า10 ตัวนะก็ไปลองนะครับหาจับเล่นกันดูได้นะโอเคสำหรับคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะเป็นโปเกมอนธาตุไหนนะครับอีก10 ตัวมาแนะนำก็เดี๋ยว ฝากติดตามมันด้วยแล้วกันนะก็ก่อนจะจากกันในนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ